สบายดีและสวัสด,ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุภูสู่คนเนาะบว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาหรือต่างประเทศกันยินดีตอนดับข้าสู่ย์สองคำาวบาดเสน่ห์เด้อมาพบมาเจอกับคำาวบาดเมื่อนี้เนาะหลังจากคำาวบาดมาเที่ยวเรียบร้อยเดชเนาะกับศึกครับเนาะตอนนี้กำลังนั่งเรือเนาะซื้อตัว ซื้อตัวกระนั่งซื้อตัวก่อนเนื้อพี่น้องเนาะเออวัดอรุณมันบอกน้องว่าไหนมึงคือกันยังวะมันบอกบรรยากาศพี่น้องข้าว่าสี่ขามไปฟังนะอยเลยขามไปฟังนัเป็นวัดอรุณเนาะพี่น <S 2> <S 2> <te am> ้องเนาะต้องนั่งเรือขามไป บอกพี่น้องทำบาดกับมา่ายบรรยากาศในพรมพี่น้องครเบิร์หนะเเนบอกคนสือตัวกระไรที่ได้พี่น้องตอนได้สีหอดคิ้วเหรอฮะเบอร์หน้าคนน้เปนจอทไก็ไปต่อคิ้วอีกบอกเอ่อ เดี๋ยวก็เสดายุดขีิประก่อนเนื้อพี่น้องเด้อถ้าว่าเรื่องมาลาบนอกคำไหวกฐิธาอีกทีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องต่อกันอีกเด้อนี่มาลงเรืองน้องพี่น้องเนาะตั้งเอากระไรตั้งเอาเฮ้ยบอกเรื่องญ่พี่น้องเห็นบอกสีขามไปวัดอารุณอารุณน้องฟังนะน้องพี่น้องเน้องข้นกระไ้อันดีเลยพี่น้องนี่ เอาเอดัามนี่นอกพี่นองนอเห็นบอกนกระไรอดีโอจนเวียนหัวคดีะลกนี้ก็ได้บ่ารลวง่นอันนี้คออทิมงานมากันมากระปะทนทันปะทะทันปะธาน้ำหนาโ้ยเมารือได้กันเป็นแน่นี่ยืกจากยือกจากเนี่

ท,ทีนางเต็มบ่เด่ะเต็มแล้วมีทีนางแล้วพี่น้องเอ้ย่างเงา าพกาสีอยากอยู่อยากเลยเรื่องหงเด้อไม่บอกคนมันเยอะเกินเนาะเข้าหมายบริษัทน่งเลยเนาะนงอเนาะอยู่ในเรืองลำใหญ่เห็นบอกลำใหญ่มากเด้อบรรทุกคนประมาณหกสิบคนประมาณหกสิบเนาะ เอาตัวมาสู้นงขอญาติชี้ตัวด้วยค่ะ6 6คนมาด้วยกันมาฟัด้วนี้าี่นจ้จ้าจ้า้าจนา้้า้าจ้าจ้า้าจ้า้า ในเรือกาศชิมีเสียงดังในเรือพี่น้องเรือเพราะว่าคนหลายเน,ะนานะเดี๋ยวข่าวใบก็จะยุติบทก่อนเนาะไปต่อกันในเรือตังเนาะพี่น้องเนาะต่อกันในเรือพี่น้องเอือหลังจากข่าวบาดออกจากเรือเรียบร้อยแล้วเนาะนนี่ควันกระไรอดีตแต่คนมาเทียเ่ยวเนาะงูเตรียมลงเรือคนพี่น้องเอก นี่ออกจากเรือเรียบร้อยแล้วนอเห็นบ่ยอมวัดอาดุลนอพี่น้องเนาะทำบ่ายมาถ่ายบรรยากาศในพอม่พี่น้อกครับบึงพี่วัดอาดุลเด้อคนไลายขนาดด้วยเขาออกไปมากเนาะนี่มอพี่หนอกอืม โคตรมันเสือเกินนายพี่น้อโคโคตเกินไปโคตรร้ายอะไรดีพี่น้องเลยโคตรเป็นมาเทียวนี่ยั่างอยู่พี่เองเนี่ยยังไม่ทันได้รอเขาเลื่อเห็นบอลพี่น้องคนร้ายอะีร はい。

อยู่ร่วมกันนี่ะเราต้องอยาให้กระทบกระทงกันนะเล้วก็ให้ไปที่เนะถ้าไม่หนักนะานะใใมเนาให้ยากเขาบอกป้ามเ่ามาแต่ผุนพยายามนะเอารไใช่ไมไม่ใช่ เกินไปนะชีวิตเราชีว no. ิตไทยเนี่ยเข่ามากเเพื่อนพาชีมีใส่สุดท้ายนอตพ่น้องเนาะก็มันก็ท้งเถื่อนแล้วไม่จะได้เอาไปก็อารุณนอกข้าวบ้าเรียบร้อยแล้วมูให้ญาติโยมมาสรวจบอลวันนี้บางคนบางคนไปก็ใส่สุดท้ายนอตพ่น้องเป็นบอกใส่สุดท้ายเป็นบอก่ินอง

หวา,อาน,นอรุณน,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 น้องพีหนอ้องน้องคนร้ายอดีตพีหน้องเดินที่ว่าเป็นมาทายละข้อน้องพีหน้องเนอะเป็นบอกมึนเยอะอดีต ขึ้นไปบ่อะไรนะอะไรนะฮึฮึนะไม่บอกก็ใส่สุดท้ายเห็นบหมใส่งามมากเลยพี่น้องเป็นกระซเอาอะไรเห็พี่น้องเซาใส่สุดท้ายเนาะ ทำบ่ายกับซีบอรเรคืนไปข้างบนเน้อพี่น้องเนอเพราะว่า,วาคนหลายเนาะเดี๋ยวทำบายกับสิไรจบคลิปอยู่รุมนี่เรื่อยเนาะพี่น้องเนาะกขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยว่าเอฟซีกันเบิร์สุข,ขนนสู่คนณน้ที่เขามากับส้มติดตามสองทำบาย มุงคิดไม่เข้ามาตั้งเตือนจนจบเลยก็บบุคคลาภษณาเนาะพี่น้องเนาะข้ามาบกาโบมียังสิตอบแทนพ่อเมียพี่น้องเป็นเมื่อสุขสู่โคตรเนาะมีแต่สิดท้ายคิดใหมพ่อเมียพี่น้องข้าเบิ้งเนาะเห่นบะก็หายทุกท่านมีสุขภาพแข็งร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อปราศจากตัวไข่ไข่เจ็บเลิศทั้งปวงเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายบันทึกอยู่บ่ข้ามายกษิตจบไปแล้วกษิตกาบข้ามมาสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอันเบอร์สุขสุขโอด